อัดสามเออ
ไปกัน
อ่าอ่ะไหวไหมลูกอ่ะฮึบอ่า นั่งตรงไหนไหวไหมลูกโอ โอเคนั่งด้วยกัน <laughs> ได้ค่ะลูกได้ค่ะลูกได้ค่ะลูกไปเลยค่ะ ไหวไหมรถอ่ะ ไหวไหมลูกโหมันหนักเกินเหรอคะ มันหนักเกินพี่
พี่แต่มามันดัก
พี่ดิอ่า ไหนยายดูสิ โอ้โหมันไม่ไปจริงๆอ่ะ อ๋อ อืม มันหนักมันไม่ไปอ่ะลูก
มาเพชรไปเลยเพชร
มามาเพชรลงมาก่อนลูกอ่ะเพชร
เพชรลงมาก่อน
เพชรมาขี่สติ๊กเกอร์แล้วลูกนะ อ่ะงั้นให้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นขี่
หนูอยาก
อ่ะ โอ้มามามาเราไปขี่ทางนี้กัน
ไม่
นู่นไงนู่นรถคันนั้นอ่ะเอารถคันนั้นดีกว่าเราไป ไปเลยละคะ
คนใหญ่
เอารถคันใหญ่ดีกว่า
ไม่
งั้นพี่ดิลินลงมาพี่ดิลินเสียสละ อ่ะไปมาพี่ดิลินมาอยู่กับยายพี่ดิลินเสียสละเอาลองดูสิ ไปกันได้ไหมอ่ะอ่ะโอเค
ขับ
ใส่รองเท้าลูก
ขับได้ไหม
อ่ะขับได้ไหม เอาจะให้ใครขับให้
พี่มานี่
เอา
พี่ไปนี่พี่ไปนี่
เอาเพชรเพชรขับให้พี่ดิ
ไม่
นั่นพี่เขาไม่ยอม
ไปเอา
โอ้
ไปเอา
เพชรไปเอาอะไรลูก
ไปเอารถคันใหญ่
โอ้รถคันใหญ่ เอาค่ะ
ไหนรถคันใหญ่
แล้วคันใหญ่อยู่ไหนลูก
รถใหญ่มันแบนหมด
มันไม่มีที่ชาร์จอ่ะ
ในรถคันใหญ่
อ๋อรถสีเหลืองนะลูก โอเครถสีเหลืองนะ รถสีเหลืองนะ
แต่นี่แข็งเลย
อ๋อคันใหญ่คันนี้เหรอลูก มันมันต้องเข็นเอา ไหวได้ไหมนะ ไหวไหมนะ คันใหญ่เนี่ย ยายเข็นให้ก็ได้ปะโอเค ไปเลยค่ะไปทางโน้นเลยสองคนไปทางโน้นเลย ไม่นะ ไม่นะคันนี้ให้เพชรนะ เอาจิ ใครใคร
พี่แตง
ใคร ใคร
อยากไปเอาก่อนนะ
ไม่หนูขี่คันนี้ อ่าเดี๋ยวนะโดนแล้วนะทีนี้นะอ่าใครเอ่ยใครเอ่ย
ขอไปไหม
ให้น้องอะลูกเพราะว่ามันไม่มีแบตมันต้องเข็นเอา ยายจะออกตรงนี้ให้เนี่ย
มันไม่ปวด
มันแบตหมดเอาคันนี้พี่ลินมาขี่คันนี้พี่ลินน้องเพชรมาขี่คันนี้ลูกมาโอเค โอเคโอเคโอเคอ่ะมา มา เพชรมาขี่คันนี้ลูกมา โอเค ให้พลอยอยู่คันนั้นแหละคันเดียวโอเคเอาไปเลยไปเลยไปเลยเอาครับพี่ลินซ้อนเลยพี่ลินซ้อนเลย
อาจารย์มันไม่ไปอ่ะ
คันนี้เหยียบเหยียบไปเหยียบไป
พี่ไม่ได้
อ่ะพี่ลินขึ้น พี่ลินขึ้นเอาไปเลยไปสองคนเลยไปไปเร็วๆไปเหยียบไปเลยลูกไปโอเค
ไม่ไปล่ะ
โอเคเออฟังนะเพื่อนมึงเจ้าเบิ้งมึงเจ้าเบิ้ง
พี่แต่พอไม่ไปล่ะ
อืม
พี่แต่ พอช่วยพลอยหน่อย
ฮะ เอา
มันไม่ไปอ่ะ
เอาจะให้ทำยังไงอ่ะ ขอดาวก่อนถึงจะไปช่วย
ขอตายนิดนึง
<laughs> ขอดาวนิดนึง ฮึด ฮึด เฮ็ด เฮ็ด
ปี๊บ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 
ให้ยายช่วยเหรอคะ
ยายช่วย
พูดพูดใหม่สิยังไง ให้ยายช่วยก่อนบอกยังไง
พี่แจนช่วยให้ดูหน่อยค่ะ
<laughs> มันก็อดใจอ่อนไม่ได้ละค่ะ อึบทางนี้ โอ้อย่างนี้นะหมุนไปนะลูกหมุนไปตรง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 ก่อนนะ ตรงตรงก่อนนะคะ อึบหมุนหมุนล้อก่อนหมุนล้อก่อน อ่าใช่ใช่ หมุนล้อตรงตรงก่อนนะ อ่าหมุนหมุนทางนี้ก่อนหมุนทางนี้ก่อน เอาเอาเอาอย่าหักไปใส่รถพ่อดิ ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะตรงๆนะลูกตรงๆก่อน ออกได้ไหมโอ้โหเก่งจังเลยพี่พลอย หักมาทางนี้ โอเคไป แล้วยายเข็นเอง ฮิตฮิน ฮิตฮิน ฮิน อันนี้ไม่ค่อยเต้น
เพชรมากี่กับพลอยไหม
น้องเพชรมาขี่กับพลอยไหมจ๊ะ เลี้ยวเลี้ยวหน่อยหักเลี้ยวหน่อยเลี้ยวเลี้ยวอ่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวทางนี้อ่ะอ่าเลี้ยวทางนี้อ่ะเลี้ยวไป หนูอย่าเบรกยายสิ โอ้โหมันต้องใช้เข็นละเดี๋ยวยายวางกล้องก่อน ยายต้องวางกล้องไว้ตรงนี้ละ